ฉันไมดีอยู J ่กับสองนวลเจได้ม no yeah. ันยอมกินชาพ้าไปรล้วนี่มันไปแลไปพิมพ์หาอันนี้ก็คืออีพีสองหาเงินคือก๊าบรถที่ไปพานน้ำใส่ถใจมูนี่เขาจะไปพาเงินพาเขาไปพานเงินตามใจมูนะทุกคนไปหาเงินเนาะเท่าก็จะไปพาน้ำใส่แต่เขาก็คือเฮาพาหาเงินอีพีสองเฮ้ยหาชิพ้ายาม่ยไมทิปขาก่อนอีกทีหนึ่งพยายาม เขาถืว่าเขาหอมเนาะก็ฟิดแองเขาหอมฟิตอเคเอาวะอหอดกบจกนี่สองคนที่ไปปะเขาแบงกับรดเท้าท้ายรไซนี่มันเลยใช่ไนี่สามคุ้มมีคุ้มสองคุ้มสองคุ้มสี่คุ้มสองคุ้มสองหนื่นเท่ายู่กางคุ้มสี่อย่กองจุพิญิหมดเลย เราก็จะไปท่าเขาจุดมวิวเน้ะเขาบอกเขาแล้วอะไปท้าจุดมวิวเขาอะท่ารถให้เราเจอกันมันดีมิวและลลืมกดไลค์กำลังใจผมนนมตอนนี้เาก็จไปที่รเย็นรตูเย็นทำมันเขาใส่ใส่ชุหอแล้วก็ใส่ไว้่พัก โอ้โหห้าอันภาคุนี่ดีเนาะเป็นหญิงอะเขาก็พักทายอยู huh. ่น mm ิด hmm. นึงเอเขาจาเขามาแล้วเาก็พักอยู่สิวไปอีกทีนึงจุดที่นึที่หอดรอต่อไปจะไปจุดที่สองเลยจไปหราใช่กับแบงก์กัน เงนน็นใจเนาะเง็นใจมาขึ้นไปทะไปขึ้ยังไปซิ่วๆเลยทางอันตรายอันตรายโหมดหมากเลยว้าโอ้ยคิดนี้มีแต่เท่านี้อย่าลืมอบรงจ์อ่านเนี่ยเสียงเนาะไปเด้ออยู่ชีฮอด้วจีฮอด้ว เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะใส่ใส่พอแล้วก่อพอดวันทีงสุดนี่น่ะทีงสุดแล้วนะบันขายนำเดินน่ะก็เราใส่เดี๋ยวนังผ้าอยู่นี้ตะคุนก็สบายเดีอารมณ์ไปแล้ว hãy to, không phải không phải không nó không phải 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 không bay, không ตุกเีเยยลเฮ้ฮฮตอนที่ขึ้นมันก็จั้นนิดนึงเ,งเงยๆๆลยทุกคนเฮยยักมากือมาน,น้อหานี่้ยได้ยินเสียงเนาดูสนใจผานี่ก็ไกลหันคนหลายชุดเนผ่นาน้ำไส้มีย่นอันเด้อผาหอนข่ําาขมีาปมากระดกเนาะเฮ้ยผาเงินน,งน,นี่ผากันเยอะ ่งหาเนหน่อยไปขึ้นอีตอนนี้เสื้อเสื้อทิ้หอตอนนีสื้อเสื้อสั่งล้วอสิเดติเติเหอเสื้มากไวไปสู้สู้สู้เริ่ล้แล้วมี เอาะเฮ้ยวจะมาบึงซื้อเขานันจะได้ยังอยู่ทงทึงบ่เฮยนี่กปิดเลยวัยังมีคนอยู่ไปึงซื้อาซนี่ใฮะ้ซนนี่นี่อุ้ยเต็มเลยอันนี้ก็นั่นนันจะได้เต็มเลย chúng tôi thấy chim lưng hát là hát mì lơ mẩ icy bay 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 say gì? bay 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 say bay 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 นี <N> ่ฮะกินไอ้ไส่แล้วมาแล้วไอ้ไช่คนแม่ครับทุกคนเออมืาอนี้เขามามืึอน่าเขาบูมมามึงน้าไปพาอื่นเนาะมีงอยากไปพาเงินเนาะมืึงน้าเ้าผ้าเงินไปเพื่อเราพาสุกนี่ยมึงน้าไปพ้าเนาะมึอน่าอยากได้แบบสุกนะได้ได้พานั่นเนาะมืัอนั่นเนาะมาอยู่กับกงามาอยากมากับงามวิวบาตอนนี้งามงามมันน้าจุดก้าเลยเนาะเจ้ากองเจ้ากอง

ไปลงไปลงไปไปคอนดดมันจะเป็นไทยเบียงเนาะให้ไทยเบียงหนึ่งหนึ่งหนึ่งมือเนาะเขาก็ชิลงเนาะเอาเขาลงเนี่ยเขาม่ได้เมื่อยเลยเมื่อยเนี่ยถ้าพวกเขาอะพวกเขาอะถ้าถ้าบักดุนกว่าจะลุงมาได้นะเขาเป็นตัวท็อปอันนักหนึ่งนะแล้วก็เบินทางต่อไปเนาะมันเป็นมืดๆเนาะมันมีไฟฉายไฟฉายมันมีแฟลชะ มันเป็นอย่างมันเป็นอย่างเขาท้าเขาได้เฮ้ยเด็กเอีคนงามวาเป็นมูเขาไหนท้าเขาได้มเป็นอย่างาาาาเ็งมเป็นอย่างเลยลก็ชลมาเลดึกอาไปคีแล้วนีเื่อกดไลค์กบตะคายกดติดลิงก์ที่ลีไปกันที่มาดสกตฮ้งเลย่ลยคือคิปขาซื้อได้ไป <laughs>